คนอาจจะเห็นนี่ไหมนี่ ลงคลิปแล้วผมขอมาถามต่อคุณ เอ วัน จี เค โปรดเรียกผมว่าหัว <laughs> คือแบบ
คอนวีบิวตี้มาจิเริ่มต้นที่เก้าบาท
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  ทุกคนเดี๋ยวเนี่ยช่องมันช่วยไปถมทลายคอมเมนต์ด่าช่องมันมันก็คลิป เอ วัน จี เค และลบเมนต์ เอ วัน จี เค ทำไมมึงไม่ลบของกูบ้างเราเพื่อน โอ้ ไอสัตว์นี่ โดนตบไปเป็นร้อยรอบมือขวาผม นู่นนี่นั่นตบไปเป็นร้อยรอบแม่งยังไม่เข็ด ยังไม่หลากจำครับ ตอนนี้ก็เตะออกแคแล้วนะมันมันยังไม่หลากจำเว้ย เนี่ยเดี๋ยวมาสานต่อ เอ วัน จี เค ครับ มึงยังมึงยังไม่หลากจำใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู พรุ่งนี้ กูกูไปซื้อบัตรในรหัสพี่กูก็ได้มึงมาดิ รหัสที่ผมเล่นเป็นรหัสพี่ผมนะครับก็ ใช้หาไฮไลท์นะ คือผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันก๊อปทำไม แม่งไม่มีปัญญาหาไฮไลท์หรือไงวะทุกคน บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ